ใครอยากติดตั้งกล้องวงจรปิดนอกบ้าน อยู่ไกลสายไฟไม่ถึง อยู่ในสวนหลังบ้าน อยู่ในฟาร์ม อยู่ในไร่นา อยู่ในที่กลางแจ้ง ต้องกล้องวงจรปิดตัวนี้เลยครับ ไม่ต้องเดินไฟ มีแผงโซล่าในตัว พร้อมแบตเตอรี่ให้ใช้งานได้ทั้งวันทั้งคืน ภาพคมชัดระดับ 2K มี AI ตรวจจับแจ้งเตือนผ่านแอปบนมือถือ นี่คือ TP-Link Tapo C425 KIT
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ วันนี้ผมอยู่กับกล้องวงจรปิดไร้สาย TP-Link รุ่น Tapo C425 KIT ครับ คนส่วนใหญ่นะครับมักจะมีความต้องการอยากจะติดตั้งกล้องวงจรปิดนอกบ้านของคุณ และคนส่วนใหญ่เหล่านั้นก็มักจะเจอปัญหาว่าตำแหน่งที่คุณต้องการติดตั้งกล้องวงจรปิดเนี่ยมันไม่มีสายไฟเดินไปครับ ถ้าคุณต้องลากสายไฟเดินสายไฟไปแล้วไปติดตั้งตรงนั้น มันก็จะยุ่งยากมากๆ แล้วคุณก็จะล้มเลิกความคิดนั้นไปก่อน แต่วันนี้ครับคุณไม่ต้องล้มเลิกความคิดแล้วครับ คุณอยากติดตั้งกล้องตรงไหน คุณไปติดได้เลยด้วยกล้องตัวนี้ครับ นี่คือ Tapo C425 KIT จาก TP-Link นะครับ กล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องที่มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ในตัวนะครับ ให้มาในชุดของเขาเลย ไม่ต้องเดินไฟครับ คุณติดตั้งแล้วตั้งแผงให้เขารับแสงอาทิตย์ เขาก็จะชาร์จไฟจากแสงอาทิตย์ ให้กล้องตัวนี้สามารถทำงานได้ โอ้โห แล้วใช้งานได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ เพราะว่าชาร์จไฟจากแผงโซล่าแล้วยังลงไปเก็บในแบตเตอรี่ในกล้องนี้อีก เก็บไว้ได้นานวันรุ่งขึ้นแดดร่มลมตกก็ยังทำงานใช้งานได้ทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แถมตัวกล้องยังคมชัดครับ ภาพคมชัดระดับ 2K เห็นรายละเอียดชัดเจน มี AI คอยตรวจจับครับ คนสัตว์สิ่งของยานพาหนะวิ่งผ่านหน้ากล้องตรวจจับได้ทันที แล้วก็แจ้งเตือนผ่านแอป น่าสนใจไหม รีวิวให้ดูครับ ขออนุญาตหลบเข้ามาในบ้าน แกะกล่องและรีวิวสเปคให้ดูก่อนนะครับ กล้องวงจรปิดไร้สาย TP-Link Tapo C425 KIT นะครับ แกะกล่องออกมาครับ ฟับนี่นะฮะ อุปกรณ์ที่เขาให้มาในเซตนะครับจะมีทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นแผงเล็กๆ แบบนี้ และส่วนที่ 2 คือตัวกล้อง Tapo C425 KIT นะครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมที่เขาให้มาด้วยก็คือตัว mounting นะครับชุดติดตั้งแบบนี้ทำให้คุณสามารถติดตั้งทั้งแผงและตัวกล้องใช้งานร่วมกันแบบนี้ได้เลย TP-Link เนี่ยเขาออกแบบดีนะครับเขาจะมีแผ่น plate ที่จะมีตำแหน่งของรูน็อตไว้ให้ว่าคุณจะต้องเจาะแบบไหน แล้วคุณก็สามารถยึดแผงตัวนี้เข้าในตำแหน่งที่คุณติดตั้งได้โดยง่าย โดยส่วนใหญ่แล้วเราติดตั้งกล้องวงจรปิดไร้สายนอกสถานที่นะครับ เราก็จะไม่ติดตั้งบนกำแพง ก็ติดตั้งบนเสา หรือไปยึดติดกับต้นไม้ เพราะฉะนั้นท่าทางในการติดตั้งมันจะเป็นแนวตั้งแบบนี้อยู่เสมอนะครับ คุณติดตั้งกล้องตัวนี้ในตำแหน่งที่โดนแสงแดดไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่ากล้องรุ่นนี้เนี่ยตากแดดได้ทนฝนได้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยกันน้ำ IP65 ตัวกล้องกันน้ำ IP66 ทนแดดทนฝนแน่นอนนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมผมยกตัวอย่างการติดตั้งกล้อง TP-Link Tapo C425 KIT นะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นหน้าบ้านนะครับแล้วคุณอยากจะติดตั้งกล้องชุดหนึ่งเอาไว้ส่องดูพื้นที่หน้าบ้านนะครับ คุณก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าพื้นที่ตรงนั้นจะมีสายไฟให้คุณลากสายหรือเปล่านะครับคุณแค่เอาตัวกล้องมาติดตั้งตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับมุมแผงโซล่าให้รับแสงดีๆเสียบสายอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแค่นี้พร้อมทำงานแล้วครับ สังเกตอีกนิดนึงนะครับดูในจุดที่คุณจะติดตั้งนิดนึงนะครับว่า จุดนั้นเนี่ยมี Wi-Fi 2.4 กิกในบ้านของคุณหรือในสถานที่ของคุณนะครับส่งสัญญาณมาถึงหรือเปล่าถ้าส่งสัญญาณมาถึงเขา connect ได้ตัวกล้องก็จะทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบคุณสามารถดูภาพจากโทรศัพท์มือถือของคุณผ่านแอปของเขาได้เลยนะครับสะดวกมากๆ ทีนี้มันก็ไม่มีข้อจำกัดแล้วนะฮะว่าคุณอยากจะไปติดตั้งตรงไหนบางคนมีเป็นฟาร์มอยู่นะครับถ้าฟาร์มคุณมีสัญญาณ Wi-Fi อยู่คุณก็เลือกตำแหน่งที่คุณต้องการเลยอยากเห็นมุมนี้อยากเห็นมุมนี้ข้อดีคือไม่ต้องเดินสายไฟขอแค่อยู่ในตำแหน่งที่รับแสงแดดได้แบบนี้ แต่ถ้าหากว่าตำแหน่งที่คุณติดตั้งกล้องนะครับแดดอาจจะส่องไม่ถึงคุณสามารถทำอย่างนี้ได้ครับเราสามารถแยกร่างนะครับนี่เขาสามารถแยกกล้องกับชุดแผงโซลาร์เซลล์ออกมาจากกันแบบนี้ได้โดยในเซ็ตของเขาจะมีสายเพิ่มมาให้เป็นสายยาว4เมตรครับคุณก็ติดตั้งกล้องในตำแหน่งที่คุณต้องการแล้วคุณก็ลากแผงโซล่ามาในตำแหน่งที่โดนแดดตรงๆแบบนี้แล้วคุณก็สามารถใช้งานกล้องตัวนี้แยกกันได้ แสงแดดที่ส่องลงมาที่แผงโซลาร์เซลล์นี้นะครับสามารถผลิตกระแสไฟได้ 2.5 วัตต์ส่งพลังงานมายังกล้องตัวนี้กล้องตัวนี้กินไฟน้อยมากแค่ 2.5 วัตต์เนี่ยก็สามารถเพียงพอที่จะให้กล้องทำงานได้แล้วแถมยังไม่พอครับข้างในกล้องตัวนี้มีแบตเตอรี่ built-in อยู่ในตัวด้วยใส่แบตเตอรี่มาให้เยอะมากถึง 10,000 มิลลิแอมป์เทียบเท่ากับ power bank ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ 10,000 มิลลิแอมป์เนี่ยไม่ได้แค่เพียงพอต่อการใช้งานตลอดทั้งวันแล้วไปจนถึงตอนกลางคืนเพื่อรอรับแสงในวันรุ่งขึ้นนะครับเขาใช้งานได้นานกว่านั้นอีกในสเปคของกล้องตัวนี้เขาบอกว่าถ้าคุณเปิดดูภาพแค่วันละนิดวันละหน่อยคือใช้เวลาไม่นานนะฮะครั้งละไม่เกินนาที2นาทีไฟที่จัดเก็บไว้ในแบตเตอรี่ 10,000 มิลลิแอมป์ในกล้องตัวนี้นะครับสามารถทำให้กล้องตัวนี้ทำงานได้ถึง300วัน คือตัวกล้องกินไฟน้อยมากๆ เพราะว่าหลักการของเขาเนี่ยเขาจะเป็นกล้องวงจรปิดที่ไม่ได้เปิดบันทึกภาพหรือว่าเปิดกล้องอยู่ตลอดเวลา ถ้าในเหตุการณ์ปกติไม่มีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ในระยะหน้ากล้อง กล้องเขาจะปิดอยู่ กล้องจะเปิดทำงาน 2 กรณีเท่านั้น 1 คือคุณหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดแอป แล้ว preview ภาพ เขาถึงจะเปิดกล้องแล้วถ่ายให้คุณเห็น กับแบบที่ 2 ก็คือมีสิ่งต่างๆ เข้ามาในระยะกล้อง เช่น อาจจะเป็นยานพาหนะคนสัตว์สิ่งของ เขาถึงจะเริ่มเปิดกล้องแล้วก็ทำงาน เพราะฉะนั้นเขากินไฟน้อยมากๆครับ ทำไมถึงต้องใส่แบตมาถึง 10,000 มิลลิแอมเผื่อไงครับ เผื่อวันรุ่งขึ้น แดดล่มลมตก ฝนตกทุกวัน แดดทำงานไม่เต็มที่แผงโซลาร์เซลล์รับไฟไม่ได้เต็มที่ คุณก็ยังใช้งานต่อเนื่องได้ โดยที่ไม่ต้องหยุดทำงาน หรือบางคนอาจจะมีความจำเป็น จะต้องเปิด live preview ดูเปิดกล้องดูทั้งวัน แบตเตอรี่ 10,000 มิลลิแอมก็จะเพียงพอต่อการที่คุณจะใช้งานยาวๆตลอดทั้งวันด้วย เนี่ยเขาคิดและคำนวณมาแล้วถึงใส่แบตมาให้เยอะขนาดนี้ TP-Link รุ่น Tapo C425 KIT ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นกล้องที่ทำงานแบบ standalone เลยนะครับ คือไม่ต้องมี hub ไม่ต้องส่งสัญญาณหาตัวแม่อะไรอีกแล้วนะครับ ตัวกล้องเองเนี่ยนะครับมี memory ในตัว คุณก็ใส่เป็น micro SD card นะครับ ได้ความจุสูงสุด 512 กิก แล้วถ้าคุณมีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi 2.4 GHz ให้เขา connect นะครับ เขาจะสามารถส่งภาพขึ้นคลาวด์แล้วส่งภาพเข้าแอปพลิเคชัน ให้คุณดูผ่านทางออนไลน์ได้ด้วย กล้องตัวนี้ความละเอียด 2K ถ้าคุณบันทึกภาพที่ความละเอียด 2K ลงบนเมม 512 กิกนี้นะครับ จะสามารถบันทึกภาพได้ยาวนานถึง 28 วันครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะวนทับของเดิมไป เห็นไหมฮะ อุ้ย ใส่เมมเยอะๆนี่บันทึกได้ยาว ถ้ามีเมมน้อยๆ ก็บันทึกได้สั้นหน่อย อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งาน ต่อไปเป็นสเปคตัวกล้องครับ อย่างที่บอกไปว่ากล้องตัวนี้นะครับ มีความละเอียดสูงถึง 2K 2K นี่ละเอียดกว่า Full HD นะครับ Resolution ของเขาจะเป็น 2560 คูณ 1440 พิกเซล ให้ความคมชัดมากกว่า Full HD ถึง 1.7 เท่านะครับ โดย frame rate ของกล้องตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 25 เฟรมต่อวินาที แล้วก็มีมุมภาพที่กว้างถึง 150 องศามุมกว้างมากนะครับตอนกลางวันเนี่ยนะครับการจับภาพของเขาเนี่ยจะมีคุณสมบัติใน Wide Dynamic Range ก็คือเขาสามารถเฉลี่ยส่วนมืดส่วนสว่างได้ดีนะครับ ถ้าแดดจัดๆแล้วส่องเข้าไปในที่ร่มนะครับ บางทีส่วนที่มืดๆเนี่ยอาจจะดูคลึ้มหรือดูทึบไปเลย แต่ตัวนี้มีความเป็น HDR ที่สามารถปรับแต่งส่วนมืดส่วนสว่างให้เราเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ส่วนตอนกลางคืนครับกล้องตัวนี้นะครับถ้าอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างส่องนะครับเขาจะเป็นกล้องสีเลย คือจะแสดงสีสันได้อย่างครบถ้วนเห็นภาพชัดเจนเลย ระยะหวังผลที่เราจะเห็นภาพชัดเจนจากกล้องตัวนี้ได้ไกลถึง 15 เมตรเลยนะครับแต่ถ้า ไม่มีแสงเลยตรงนั้นนะครับเป็นที่มืดมิดเลย เขาก็จะมีเซ็นเซอร์ Starlight แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ช่วยส่องสว่างด้วย ในกรณีที่มีคนเดินตัดผ่านไฟจะสว่างขึ้นมาทันที แล้วตรงที่มืดมากๆนะครับเซ็นเซอร์ Starlight ตัวนี้เป็นเหมือนอินฟราเรดก็จะทำให้คุณสามารถจับภาพในที่มืดสนิทได้ แต่ภาพออกมาก็จะเป็นภาพสีเทาๆแบบอินฟราเรดนะครับ เมื่อคุณใช้งานกล้อง TP-Link รุ่น Tapo C425 KIT ตัวนี้นะครับ แล้วคุณเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 GHz ให้เขาด้วยนะครับ ตัวกล้องเนี่ยจะสามารถส่งสัญญาณขึ้นเซิร์ฟเวอร์ของ TP-Link แล้วส่งมายังแอปพลิเคชันให้คุณดู Live Preview บนโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับ แอปพลิเคชันของเขามีชื่อว่า Tapo App มีทั้งบน iOS แล้วก็ Android นะครับ เลือกดาวน์โหลดได้เลย เวลาส่งภาพเข้าไปคุณก็จะสามารถดู Live Preview ดูภาพสดๆ จากกล้องตัวนี้จากระยะไกลได้นะครับ อยู่ที่ไหนก็ดูได้ แล้วตัวกล้องที่บันทึกภาพผ่านไปในแต่ละวันนะครับ ในกล้องเนี่ยเขามีเทคโนโลยี AI ด้วยนะครับ AI เนี่ยจะทำหน้าที่ตรวจจับสิ่งต่างๆ ที่วิ่งผ่านเข้ามาในกล้อง ถามว่าทำไมต้องมี AI ลองนึกภาพดูครับ ถ้ากล้องของคุณมีแค่ motion detector อย่างเดียว ใบไม้ปลิวเข้ามาปุ๊บแจ้งเตือน หมาวิ่งผ่านแจ้งเตือน คนวิ่งผ่านแจ้งเตือน ถ้าเกิดบ้านคุณมีสัตว์เลี้ยงแล้วหมาวิ่งเข้าวิ่งออกทั้งวันมันแจ้งเตือนทั้งวันไหมครับ นี่คือเหตุผลที่คุณต้องมี AI เพราะ AI เขาสามารถแยกแยะได้ครับ AI ตรวจจับภาพแล้วเนี่ยจะแยกแยะออกได้ 3 อย่าง 1 ก็คือคน 2 คือสัตว์เลี้ยง 3 คือยานพาหนะ มันทำให้คุณสามารถปรับแต่งการแจ้งเตือนได้ หรือว่าตั้งระดับของการรักษาความปลอดภัยได้ คุณจะตั้งเป็น set to all ก็คืออะไรวิ่งผ่านหน้ากล้องเตือนหมดก็ได้ หรือคุณจะ set for each ก็คือเลือกเฉพาะยกตัวอย่าง ผมยกตัวอย่าง บ้านคุณมีสัตว์เลี้ยง คุณตั้งไว้หน้าบ้าน สุนัขวิ่งผ่านไปผ่านมาทั้งวันไม่ต้องแจ้งเตือน อันนี้สุนัขเราเองเรารู้ ถ้าคนเดินผ่านขอแจ้งเตือนหน่อยนะ อยากรู้ว่ามีใครเดินเข้ามา ถ้ามีพาหนะวิ่งผ่านขอรู้หน่อยนะ แจ้งเตือนเข้ามา นี่เห็นไหมฮะ นี่คือประโยชน์ของ AI นะครับ นอกจากดู Live Preview สดๆ แล้วนะครับ กับการแจ้งเตือนในระหว่างวันที่เขาแจ้งเตือน คุณกลับมาบ้านตอนเย็นๆ ทุกวันคุณอาจจะดูย้อนหลังว่าในแต่ละวันที่ผ่านไปเนี่ยกล้องตัวนี้เขาบันทึกภาพอะไรไว้บ้าง เวลาดูย้อนหลังก็ดูง่ายครับเขาทำออกแบบมาเป็นไทม์ไลน์ไว้เรียบร้อย แล้วก็แบ่งเป็น section ใส่สัญลักษณ์ไว้เลยนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมีรถวิ่งผ่านก็จะเห็นเป็นสัญลักษณ์รถ ตรงไหนสุนัขวิ่งผ่าน ตรงไหนคนเดินผ่านก็สามารถแยกดูได้ มันทำให้คุณย้อนหลังดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และไม่ต้องใช้เวลานานครับสะดวกมากๆนะฮะ ในแอปพลิเคชัน Tapo App นะครับ คุณสามารถตั้งค่าหรือว่า Setting นะครับ การทำงานในรูปแบบต่างๆ ได้นะครับ เขาจะมีอย่าง Activity Zone คุณตีกรอบเข้าไปในภาพได้เลยนะครับว่าโซนนี้เป็นโซนพิเศษ ถ้าใครเข้ามาในโซนนี้แจ้งเตือน หรือว่าถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นนอกโซนก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ปกติ แล้วกล้องตัวนี้นะครับเขาสามารถสื่อสารกับคนที่อยู่หน้ากล้องได้ด้วย เพราะเขามีทั้งไมโครโฟนและก็ลำโพงนะฮะเป็น two way communication เลย ใครที่ยืนอยู่หน้ากล้องคุณสามารถพูดคุยกับเขาได้นะครับ ส่งเสียงไปแล้วเขาก็พูดคุยกับสื่อสารกับคนที่อยู่หน้ากล้องได้เลย นอกจากนี้ยังมีระบบ alarm นะครับหรือว่าเตือนภัยเป็นเสียงและเป็นไฟด้วยนะฮะคือตัวกล้องเนี่ยสามารถส่งเสียงไซเรนออกมานะครับในกรณีที่มีผู้ไม่ประสงค์ดีเข้ามาในพื้นที่ของคุณ เขาสามารถส่งเสียงไซเรนดังถึง 94 เดซิเบล แล้วก็มีไฟกระพริบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บด้วยนะฮะใครเข้ามาเนี่ยต้องตกใจแล้วก็ต้องเผ่นหนีอย่างแน่นอนนะครับหรือถ้าไม่ต้องการใช้เสียงไซเรนนะครับอัดเสียงคุณเองเป็นเสียงพูดคุณเองก็ได้นะครับว่าใครเข้ามาในบ้านฉันทำไม <laughs> แบบนี้ได้
เฮ้ย หยุดนะโว้ย ไอ้ขโมย หยุดเดี๋ยวนี้
กล้องวงจรปิด Tapo TP-Link C425 KIT ตัวนี้นะครับมีฟีเจอร์เยอะมากในแอปพลิเคชัน Tapo App ของเขานะครับอย่างเช่นเรื่องของการบันทึกคลิปลงไปใน memory ในกล้อง คุณสามารถตั้งค่าซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อแบตเตอรี่เมมและระยะเวลาในการที่คุณจะมาเช็คคลิปนะครับ 3 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือ Retrigger Time ครับ Retrigger Time ก็เปรียบเสมือนกับการตั้งค่า interval ในการที่คุณจะถ่าย time lapse ยาวๆ ถ้าคุณบันทึกภาพเป็นระยะเวลาเป็นช่วงๆ ยาวๆ ตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับ คุณสามารถตั้งระยะห่างของการบันทึกแต่ละครั้งได้ ตั้งแต่ 0 คือไม่เว้นเลย ไปจนถึง 60 วินาที ซึ่งมันจะช่วยให้ถ้าคุณบันทึกยาวๆนะครับ เวลามาตรวจสอบในภาพมันอาจจะยากไงแต่ถ้าคุณแบ่งซอยเป็นคลิปๆแล้วมีเว้นช่วงเวลาบ้าง ตลอดทั้งวันของคุณเนี่ยความยาวคลิปมันก็จะสั้นลง ประหยัดเมม ประหยัดในการตรวจสอบนะครับ เรื่องที่ 2 คือ buffer time นะฮะ เวลามีเหตุการณ์เกิดขึ้นมี motion detector มีคนเดินผ่านหน้ากล้องมีอะไรก็ตาม ถ้าเดินหลุดออกจากกล้องไปปุ๊บ โดยปกติมันต้องตัดการบันทึกชึบทันที แต่ buffer time จะช่วยให้คุณยืดระยะเหตุการณ์หลังจากนั้นได้ ตั้งได้ครับ 3 วินาทีจนถึง 10 วินาที สมมติมีคนเดินผ่านไป อยากรู้ว่าเขาเดินผ่านไปแล้วมีเสียงอะไรตามหลังหรือเปล่า หรือว่ามีเงาอะไรแวบๆอีกหรือเปล่า ดูต่อได้นะครับ เลือกได้ 3-10 วิ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆ เรื่องที่ 3 คือ maximum clip length คุณสามารถตั้งได้ครับ คือกล้องแบบนี้เนี่ยเขาจะไม่บันทึกยาว เพราะว่าเวลาตรวจสอบก็ยากแล้วก็เปลืองเมมด้วย คุณสามารถตั้งได้ว่าแต่ละคลิปที่เขาบันทึกเนี่ยจะให้มีความยาวเท่าไหร่ เลือกได้ตั้งแต่ 20 วินาที ไปจนถึง 120 วินาทีหรือ 2 นาที นอกจากนี้นะครับ สมมุติพื้นที่ที่คุณตั้งกล้องเอาไว้ส่องเข้าไป อาจจะมีบริเวณที่คุณไม่ต้องการให้มีการจับภาพตรงนั้น ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะตั้งกล้องแล้วมองเข้าไปเห็นในห้องนอน หรือมองทะลุผ่านประตูห้องน้ำเข้าไป เราสามารถกำหนดเป็น privacy zone ในภาพได้ privacy zone คือเขาจะกั้นเป็นแถบสีดำตรงบริเวณที่คุณกำหนดไว้เลย เช่น ประตูหน้าห้องน้ำเพื่อไม่ให้ประเจิดประเจ้อนะครับ ปิดทึบไปเลยจะได้ไม่ต้องมองเห็น อันนี้คือ privacy zone มันกำหนดคล้ายๆกับ activity zone เลยนะ คือคุณตีกรอบได้เหมือนกัน แต่อันเนี้ยเป็นส่วนที่คุณจะไม่เห็น แล้วก็ Privacy Mode ครับ ถ้าคุณต้องการที่วันนี้จัดปาร์ตี้ในบ้านนะครับ มีคนมาเยอะแยะอะไรเงี้ย ก็ยังไม่อยากบันทึกภาพตรงนี้เพื่อสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคน คุณก็เปิด Privacy Mode กล้องก็จะหยุดทำงานไม่บันทึกภาพใด ๆ ตัวนี้ช่วยได้นะครับ เลือกสั่งจากแอปได้เลย ปิดท้ายด้วยเรื่องของการแชร์ให้คนอื่นในบ้านนะครับ ใช้แอปพลิเคชันร่วมกันดูภาพจากกล้องร่วมกันได้ด้วย Tapo Sharing ครับ คุณสามารถให้สมาชิกในบ้านนะครับ โหลดแอป แล้วก็ตั้งสิทธิ์ให้เขาดูภาพจากกล้องตัวนี้ได้ด้วยครับ เป็นไงครับคุณผู้ชม เล่าฟีเจอร์มานี่ฟีเจอร์เขาเยอะมากนะครับ นี่คือกล้องวงจรปิดไร้สายที่น่าใช้มากๆ หลายคนน่าจะชื่นชอบเลยแหละ เพราะว่าคุณสามารถเลือกติดตั้งเขาในทุกๆตำแหน่งที่คุณต้องการนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่ามีสายไฟเดินถึงหรือไม่นะครับ และที่สำคัญคือราคาไม่แพงด้วย นี่ TP-Link Tapo C425 KIT ตัวนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ 3,290 บาทเท่านั้นเอง รับประกันโดย TP-Link 1 ปีเต็มนะครับ หาซื้อได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ TP-Link Official Store ทั้งบน Lazada และก็ Shopee เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์สั่งซื้อไว้ในใต้คลิปนี้นะครับ ลงไปกดคลิกลิงก์สั่งซื้อกันได้เลย หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเขานะครับ www.tplink.com/th ถ้าอยากได้กล้องวงจรปิดไร้สาย แบบที่ไม่ต้องเดินไฟ ต้องตัวนี้เลยครับ